สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้ เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 5 ครั้งที่ 30 เรื่อง รูปนันทาเถรี หน้า 102 ถึงหน้า 104 กิเรกทิวสัง ตัดบทเป็นกิระบวกเอกทิวสัง กิระได้ยินว่า เอกทิวสัง ในวันหนึ่ง สาโยก รูปนันทา อันว่าพระนางรูปนันทานั้น จินเตสิทรงดำริแล้วว่า เชษฐภาติโก อันว่าพระพาดาผู้เจริญที่สุด ไมหังของเรา ปหายะ ทรงละแล้ว รัชสิริง ซึ่งสิริคือความเป็นแห่งพระราชา ปัปพชิตวา ผนวดแล้ว พุทโธ เป็นพระพุทธเจ้า อัคคปุคโล ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศ โลเก ในโลก ชาโต เกิดแล้ว ราหุลกุมารโร อันว่าพระกุมารพระนามว่าราหุล ปุตโตปิ แม้ผู้เป็นโอรส อัสสะโยกเชษฐภาติกัสสะ ของพระพาดาผู้เจริญที่สุดนั้น ปัปพชิโต ผนวดแล้ว พาตาปิ แม้นว่าพระพาดา เม ของเรา ปัปพชิโต ผนวดแล้ว มาตาปิ แม้อันว่าพระมารดา เม ของเรา ปัปพชิตา ผนวดแล้ว อหังปิ แม้นว่าเรา ยาติคเน ครั้นเมื่อหมู่แห่งญาติ เอตเก มีประมาณเท่านี้ ปัปพชิเต ผนวดแล้ว กริสสามิ จักกระทำ กิง ซึ่งอะไร เคเห ในเรือนอหังโยกขึ้นมาอันว่าเราปัปพชิตสามิจักบวชอิติดังนี้สาโยกรูปนันทาอันว่าพระนางรูปนันทานั้นอุปสังกมิตวาเสด็จเข้าไปหาแล้วภิกขุนูปัสยังซึ่งที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งนางภิกษุณีปัปพชิผนวดแล้วยาติสิเนเหนะเพราะความรักในพระญาติเอวะนั่นเทียวปัปพชิโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าผนวดแล้วสัทธายะด้วยศรัทธาโน หาไม่ได้ปณะแต่ว่าสาเถรีโยกขึ้นมาอันว่าพระเถรีนั้นปัญญายิปรากฏแล้วว่ารูปนันทาอันว่ารูปนันทาอิติดังนี้อภิรูปตายะให้แปลเข้าครึ่งศัพท์ก่อนนะครับเพราะความที่อัตโนโยกขึ้นมาแห่งพระองค์อภิรูปตายะเป็นผู้มีพระรูปงดงามสาโยกรูปนันทาอันว่าพระนางรูปนันทานั้นสุตวาทรงสดับแล้วว่ากิระได้ยินว่าสัทธาอันว่าพระศาสดาวัฒติย่อมตรัสว่ารูปังอันว่ารูปอนิจจังเป็นธรรมชาติไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาเป็นอนัตตาโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นประโยคเวทนาสัญญาสังขาราก็ให้ขึ้นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนประโยคหน้านะครับเวทนา อันว่าเวทนาอนิจจาโยกขึ้นมาเป็นธรรมชาติไม่เที่ยงทุกขาโยกขึ้นมาเป็นทุกข์อนัตตาเป็นอนัตตาโหติโยกขึ้นมาเช่นกันย่อมเป็นสัญญาอันนี้ก็โยกเหมือนประโยคหน้านะครับอันว่าสัญญาอนิจจาเป็นธรรมชาติไม่เที่ยงทุกขาเป็นทุกข์อนัตตาเป็นอนัตตาโหติย่อมเป็นสังขาราอันว่าสังขารทั้งหลายอนิจจาเป็นสภาพไม่เที่ยงทุกขาเป็นทุกข์อนัตตาเป็นอนัตตาโหติย่อมเป็นวิญญาณังอันว่าวิญญาณอนิจจังโยกขึ้นมาเป็นธรรมชาติไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาเป็นอนัตตาโหติย่อมเป็นวิญญาณังอันว่าวิญญาณอนิจจังเป็นธรรมชาติไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาเป็นอนัตตาโหติโยกขึ้นมาย่อมเป็นอิติดังนี้อิติดังนี้ตรงนี้มีอิติสองตัวนะครับณคัจฉติย่อมไม่เสด็จไป สัมมุขีภาวังให้แปลเข้าครึ่งศัพท์ก่อนนะสู่ความเป็นปุคลสะโยกขึ้นมาแห่งบุคคลสัมมุขีภาวังผู้มีหน้าพร้อมสัตถุต่อพระศาสดาจินตเนนะโยกขึ้นมาด้วยอันทรงดำริว่าสัทธาโยกขึ้นมาเป็นประธานอันว่าพระศาสดากถยะพึงตรัสโทสังซึ่งโทษรูเป ในรูปมมาปิแม้ของเราปาสาทิเก อันนำมาซึ่งความเลื่อมใสทัศนีเย อันควรแก่การเห็นเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ชนาโยกขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายสาวัตถีวาสิโน ผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีโดยปกติทัตตวาถวายแล้วทานังซึ่งทานปาโตวะในเวลาเช้าเทียวสมาทินุโปสถาผู้มีอุโบสถอันสมาทานแล้วสุทธุตราสังคาผู้มีผ้าสบายเฉียงอันหมดจดแล้วคันธมาลาที่หัตถาผู้มีวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้นในมือสันนิปติตวาประชุมกันแล้วสุนันติย่อมฟังธัมมังซึ่งธรรมเชตวเน ในพระเชตวันสายันหะสมเย ในสมัยคือเวลาเย็นแห่งวันภิกขุณีสังโฆปิแม้นว่าหมู่แห่งภิกษุณีอุปปันนัตฉันโทผู้มีฉันทะอันเกิดขึ้นแล้วธรรมเทศนายะในพระธรรมเทศนาสัตถุของพระศาสดาคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารสุนาติย่อมฟังธัมมังซึ่งธรรมเตชนาโยกขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสุตวาครั้นฟังแล้วธัมมังซึ่งธรรมปวิสันตาเมื่อเข้าไปนครังสู่เมืองกเถนตากล่าวอยู่คุณกถังซึ่งกถาอันแสดงซึ่งคุณสัตถุวะของพระศาสดาเทียวปวิสันติย่อมเข้าไปหิก็ปสาโท อันว่าความเลื่อมใสณอุปปัชชติย่อมไม่เกิดขึ้นเยสังโยกสัตตานังแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดปัสสันตานังผู้เห็นอยู่ตถาคตังซึ่งพระตถาคตเตสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นโลกะสันนิวาเส ในโลกะสันนิวาสจตุปปมานิเก มีประมาณสี่อัปปกาวะเป็นผู้น้อยเทียวโหนติโยกขึ้นมากุมภาคย่อมเป็นหิจริงอยู่สัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายรูปัปปมานิกาผู้ถือเอาซึ่งประมาณในรูปทิสวา เห็นแล้วสรีรังซึ่งพระสรีระตถาคตัสสะของพระตถาคตเจ้าสุวรรณวันนังมีวรรณะเพียงดังวรรณะแห่งทองลักขณานุพยัญชนะปฏิมันดิตังอันประดับเฉพาะแล้วด้วยพระลักษณะและพระอนุพยัญชนะปสีทันติย่อมเลื่อมใสสัตตาโยกขึ้นมาอันว่าสัตว์ทั้งหลายโคสัปปมานิกาผู้ถือเอาซึ่งประมาณในเสียงกึกก้องสุตตวาฟังแล้วคุณโคสังซึ่งเสียงกึกก้องอันประกาศซึ่งคุณสัตถุของพระศาสดานิสายะอันอาศัยแล้วชาติสตานิซึ่งร้อยแห่งชาติทั้งหลายอเนกานิมิใช่หนึ่งปวัตตังเป็นไปทั่วแล้วจะด้วยเอวะนั่นเทียวธรรมเทศนาโคสังซึ่งเสียงกึกก้องอันประกาศซึ่งพระธรรมเทศนาอัตถังคสมันนาคตังอันมาตามพร้อมแล้วด้วยองค์แปดจะด้วยปสีทันติย่อมเลื่อมใสสัตตาโยกขึ้นมาอันว่าสัตว์ทั้งหลายลูขับปมานิกาปิแม้ผู้ถือเอาซึ่งประมาณในวัตถุอันเศร้าหมองปฏิจจะอาศัยแล้วซึ่งความที่อัสสะโยกสัตถุแห่งพระศาสดานั้นจีวราธิลูขตังเป็นผู้ทรงเศร้าหมองด้วยปัจจัยมีจีวรเป็นต้นปสีทันติย่อมเลื่อมใสสัตตาโยกขึ้นมาอันว่าสัตว์ทั้งหลายธรรมปมานิกาปิแม้ผู้ถือเอาซึ่งประมาณในธรรมปสีทันติย่อมเลื่อมใสว่าสีลังอันว่าศีลทัสสะพลสะของพระทศพลเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปสมาธิอันว่าสมาธิทัสสะพลสะยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าของพระทศพลเอวรูโป มีอย่างนี้เป็นรูปปัญญาอันว่าปัญญาทัสสะพลสะยกขึ้นมาของพระทศพลเอวรูปามีอย่างนี้เป็นรูปภควา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอะสโมเป็นผู้ไม่มีบุคคลเสมออัปปติสโม เป็นผู้ไม่มีบุคคลเสมอเปรียบอะสมสโมเป็นผู้เสมอด้วยพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีบุคคลเสมอ อัปปติปุคโล เป็นผู้ไม่มีบุคคลเปรียบคุเนหิด้วยพระคุณทั้งหลายศีลาทีหิมีศีลเป็นต้นโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้เตสังโยกชนานังเมื่อชนทั้งหลายเหล่านั้นกเถนตานังกล่าวอยู่คุณังซึ่งพระคุณตถาคตัสสะของพระตถาคตเจ้ามุขังอันว่าปากนับปโหติย่อมไม่เพียงพอรูปนันทาอันว่าพระนางรูปนันทาสุตวา ทรงสดับแล้วคุณกถังซึ่งกถาอันแสดงซึ่งคุณตถาคตัสสะของพระตถาคตเจ้าสันติกาจากสำนักภิกขุนีนังวะของภิกษุณีทั้งหลายจะด้วยเอวะนั่นเทียวอุปาสิกานังจะของอุบาสิกาทั้งหลายด้วยจินเตสิทรงดำริแล้วว่าชนาโยกขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายกเถนติย่อมกล่าววันนังซึ่งคุณอันบุคคลพึงพรรณนาพาติกัสสะของพระพาดาเมของเราอติวิยะเกินเปรียบเอวะนั่นเทียวพาตาโยกขึ้นมาอันว่าพระพาดากเถนโตเมื่อตรัสโทสังซึ่งโทษรูเป ในรูปเมของเรากเทสติจักตรัสโทสังโยกขึ้นมาซึ่งโทษกิตตกังมีประมาณเท่าไรเอกทิวสังปิแม้ในวันหนึ่งยันนูนาหังตัดบทเป็นยันนูนะบวกอหังยันนูนะกระไรหนออหังอันว่าเราคันตวาไปแล้วสัตทิงกับภิกขุณีหิด้วยภิกษุณีทั้งหลายอทัสเสตวาไม่แสดงแล้วอัตตานังซึ่งตนวะเทียวปัสสิตวาเฝ้าแล้วตถาคตังซึ่งพระตถาคตเจ้าสุนิตวาฟังแล้วธัมมังซึ่งธรรมอาคัตเฉยยังพึงมาอิติดังนี้สาโยกรูปนันทาอันว่าพระนางรูปนันทานั้นอาโรเจสิตรัสบอกแล้วภิกขุณีนังแก่ภิกษุณีทั้งหลายว่าอัจฉะในวันนี้อหังอันว่าดิฉันคมิสสามิจักไปธัมมัสสวนังสู่ที่เป็นที่ฟังซึ่งธรรมอิติดังนี้ภิกขุนิโย อันว่าภิกษุณีทั้งหลายตุถะมานสาผู้มีใจยินดีแล้วว่าอันว่าความที่รูปนันทายะแห่งพระนางรูปนันทาคันตุกามตาเป็นผู้ทรงประสงค์เพื่ออันเสด็จไป อุปัฏฐานังสู่ที่เป็นที่บำรุงสัตถุของพระศาสดาอุปปันนาเกิดขึ้นแล้วจิรสังวตะสิ้นกาลนานหนออัจฉะในวันนี้สัทธาอันว่าพระศาสดานิสายะทรงอาศัยแล้วอิมังโยกรูปนันทังซึ่งพระนางรูปนันทานี้ทัสเสสติจักทรงแสดงธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนา วิจิตตังอันวิจิตอิติดังนี้ตมาทายะตัดบทเป็นตังบวกอาทายะอาทายะพาเอาตังโยกรูปนันทังซึ่งพระนางรูปนันทานั้นนิคมิงสุออกไปแล้วสาโยกรูปนันทาอันว่าพระนางรูปนันทานั้นจินเตสิคิดแล้วว่าอหังอันว่าเราทัสเสสามิจักไม่แสดงณ ทัสเสสามิจักไม่แสดงเอวะนั่นเทียวอัตตานังซึ่งตนอิติดังนี้ปัฏฐายะจำเดิมแต่การตรงนี้แปลเข้าเครื่องศัพท์ก่อนนะครับอัตโนโยกขึ้นมาแห่งตนนิขันตกาลโต ออกไปแล้วสัทธาอันว่าพระศาสดาจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นจบประโยคก็ให้ใส่เป็นจินเตสีนะครับทรงดำริแล้วว่าอัจฉะในวันนี้รูปนันทาอันว่ารูปนันทาคมิสติจักมาอุปัฏฐานังสู่ที่เป็นที่บำรุงไมหังซึ่งเราธรรมเทศนาอันว่าธรรมเทศนากีทิสีอันเช่นไร นุโข หนอแล สัปปายาเป็นที่สบายตัสสาโยกรูปนันทายะแก่รูปนันทานั้นโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้จบการแปลธรรมบทภาคที่5ครั้งที่30แต่เพียงเท่านี้ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งๆขึ้นไปขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีจงทุกท่านเทอญ